สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Mac Property เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมบ้าน Pool Villa สร้างใหม่ 2 ชั้นสไตล์คลาสสิกนะครับ ซึ่งบ้านเนี่ยตั้งอยู่ตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ใกล้สนามกอล์ฟจิมคาน่าค่ายกาวิละเดินทางไปสะพานนวรัฐเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมภายในตัวบ้านยังไงผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดชมคลิปดีๆจากทางช่อง Mac Property ครับ ตัวบ้านนะครับจะมีขนาดที่ดินอยู่ที่ 257 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 606 ตารางเมตร มี 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 6 ที่จอดรถในร่มนะครับ ราคา 39,605,000 บาท เป็นราคาที่รวมตกแต่งเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่ครับ ในส่วนของโรงจอดรถนะครับ ประตูของโรงจอดรถนะครับ ก็จะเป็นประตูรีโมทอัตโนมัติ เป็นประตูบานเลื่อน 3 บานใหญ่เลื่อนสลับกันนะครับผม แล้วก็ตรงลานจอดรถนะครับ ก็จะเทด้วยพื้นคอนกรีตสแตมป์นะครับ สีน้ำตาลทั้งหมดเลยครับผม แล้วก็ด้านในโรงจอดรถนะครับ ก็สามารถจอดรถในร่มตรงนี้ได้ 6 คันครับผม แล้วก็สามารถจอดซ้อนคันอีก 6 คัน รวมเป็น 12 คันเลยตรงนี้ ด้านข้างโรงจอดรถตรงนี้ ก็จะมีก๊อกน้ำสนามให้ตรงนี้ 1 จุดนะครับ เอาไว้สำหรับล้างรถทำความสะอาดรถบริเวณตรงนี้ครับ ประตูทางเข้าบ้านตรงนี้นะครับ ผมก็จะเปิดเข้าไปทางห้องของพี่แม่บ้านตรงนี้นะครับ ผมด้านหลังตัวบ้านตรงนี้ แล้วก็จะมี EV Charger 1 จุดนะครับผมสามารถต่อไฟเป็นที่ชาร์จรถไฟฟ้าตรงนี้ได้ครับ ก็บริเวณด้านข้างโรงจอดรถนะครับ ก็จะจัดตกแต่งไปด้วยสวนหย่อมนะครับ ปูสนามหญ้าเอาไว้ทำกิจกรรมร่วมกันบริเวณสนามหญ้าสวนหย่อมตรงนี้ครับผม แล้วก็ประตูทางเข้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นประตูระบบ digital door lock ครับผม ที่ผมพาเข้าไปชมข้างในตัวบ้านกันนะครับ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ ทั้งสองฝั่งด้านซ้ายมือแล้วก็ด้านขวามือนะครับผม ก็จะมี built-in ตู้เก็บรองเท้านะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น built-in ตู้เก็บรองเท้าเช่นกันนะครับ เก็บรองเท้าได้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ถัดไปนะครับ ก็จะมี built-in ที่นั่งนะครับผมเอาไว้สำหรับนั่งใส่รองเท้าก่อนออกจากตัวบ้านตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี built-in ชั้นวางของนะครับผมตู้เก็บของชั้นล่างนะครับ ชั้นวางของ วางหนังสือหรือว่าวางของประดับตกแต่งบริเวณตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็พิเศษเลยสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีฝ้าเพดานที่สูงถึงประมาณ 6 เมตรเลยครับ ทำให้อากาศดูโล่งโปร่งสบายอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ แล้วก็โซนห้องนั่งเล่นหรือว่า living room นะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ5คูณ10 เมตรเลย ซึ่งค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะครับ ก็จะประดับตกแต่งไปด้วย โซฟาหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ โซฟาผ้าสีครีมนะครับผมตรงนี้ แล้วก็จะมีเบาะที่นั่งสีครีมอีก 3 ตัวตรงนี้ให้ มี โต๊ะรับแขกนะครับ เป็นโต๊ะรับแขกลายไม้ตรงนี้ แล้วก็ built-in ชั้นวางทีวีนะครับผมลายไม้เช่นกันนะครับผม แล้วก็ทั้งสองฝั่งด้านซ้ายด้านขวามือก็จะเป็นชั้นวางของประดับตกแต่งตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีทีวีจอ LCD เป็นสมาร์ททีวีขนาดใหญ่ตรงนี้ให้ครับ โซนห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะมีประตูกระจกบานสไลด์นะครับ เปิดออกไปบริเวณสระว่ายน้ำได้ครับ บริเวณสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำเนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ5คูณ9เมตร เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือครับ ลึก 1.2 ถึง 1.5 เมตรเลยครับ แล้วก็ ด้านข้างสระว่ายน้ำตรงนี้ก็จะมี เบาะหวายเทียมนะครับผมเอาไว้สำหรับนอนอาบแดดนะครับผมบริเวณริมสระว่ายน้ำตรงนี้ได้ แล้วก็อีก2ตัวบริเวณด้านข้างตรงนี้ครับ ขึ้นจากสระว่ายน้ำมาแล้วนะครับ เราก็ มาล้างตัวบริเวณ shower ตรงนี้ได้ครับ ถัดมาตรงนี้นะครับก็จะมี เบาะที่นั่งนะครับเป็นหวายเทียมเช่นกันนะครับเอาไว้สำหรับนั่งดื่มเครื่องดื่มริมสระว่ายน้ำตรงนี้เนาะ แล้วก็โซนรับประทานอาหารด้านนอกตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็น โต๊ะหวายเทียมนะครับผมแล้วก็มีเก้าอี้สำหรับนั่งรับประทานอาหารสำหรับ8ที่นั่งครับผม กลับเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับด้านหลังโซนห้องนั่งเล่นก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 35 คูณ 7 เมตรประมาณนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารลายหินอ่อนนะครับสำหรับ8ที่นั่งรับประทานอาหารร่วมกันบริเวณ โซนรับประทานอาหารตรงนี้ได้ครับผมนะก็ถัดเข้าไปข้างในตรงนี้ก็จะเป็น built-in เคาน์เตอร์บาร์นะครับผมตรงนี้ ลายหินอ่อนนะครับผมเอาไว้สำหรับวางเครื่องดื่มวางกาแฟนะครับผมตรงนี้ก็จะมีแอลกอฮอล์นะครับมีวอดก้านะแล้วก็มีไวน์นะครับแล้วก็มีตู้แช่ไวน์ไว้สำหรับนั่งจิบชาจิบกาแฟหรือว่าจิบเครื่องดื่มบริเวณตรงนี้ได้ครับผม ถัดมาจากโซนรับประทานอาหารนะครับก็จะเป็นครัวตะวันตกครับมีขนาดอยู่ที่ประมาณ4 คูณ 4 เมตรครับตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว U ครับผมตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับเอาไว้สำหรับนั่งดื่มเครื่องดื่มนะครับผมจิบชาจิบกาแฟตรงนี้ได้แล้วก็จะมี เก้าอี้ให้3ตัวตรงนี้ครับ ด้านในตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ลายหินอ่อน มี ลิ้นชักเก็บจานชามช้อนส้อมตรงนี้ครับ ด้านล่างก็จะเป็นตู้เก็บของนะครับ มีปลั๊กไฟตรงนี้ให้2จุดนะครับ แล้วก็ built-in ตู้เก็บของชั้นบนเนาะมีซิงค์ล้างจานให้2หลุมตรงนี้นะครับมีเครื่องล้างจานให้นะครับของ Hafele ปลั๊กไฟตรงนี้2จุด2จุด2จุดตรงนี้รวมเป็น8จุดนะครับ มีเตาแก๊สไฟฟ้าของ Hafele นะครับหูดูดควันแล้วก็เตาอบนะครับสำหรับใครที่ชอบทำขนมทำเบเกอรี่หรือว่าทำพิซซ่าตรงนี้ก็เหมาะมากๆเลย มี ไมโครเวฟให้ของ Samsung นะครับแล้วก็ตู้เย็นให้ตรงนี้1ตัวของ Samsung เช่นกันครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมโซนด้านในตัวบ้านกันครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำรวมนะจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1.5 คูณ 2 เมตรประมาณนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าของน้ำนะครับ กระจกเงาขนาดใหญ่แล้วก็โซพันนะครับ จะเป็นของคอตโต้ครับ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของครับ สามารถเก็บของใช้ต่างๆบริเวณห้องนี้ได้ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นครัวไทยครับ ครัวไทยก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 3.5 คูณ 4.5 เมตรโดยประมาณนะครับผม ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ มีซิงค์ล้างจานตรงนี้ให้ นะครับผม แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ 3 จุดตรงนี้ แต่ตอนนี้ทางเจ้าของก็จะเอาไว้เก็บของก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายของออกให้ เดินเข้าไปข้างในตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีประตูเปิดออกไป บริเวณโรงจอดรถครับ ก็จะสามารถเข้า มาได้2ทางนะครับ ก็คือทางห้องนั่งเล่นแล้วก็ทางโรงจอดรถห้องแม่บ้านตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของพี่แม่บ้านครับ นี่เป็นห้องของพี่แม่บ้านตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีห้องน้ำในตัว1ห้อง นะครับ ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีสุขภัณฑ์นะครับผม มีอ่างล้างหน้า แล้วก็จะมี ฝักบัวนะครับสำหรับอาบน้ำ ก็ด้านข้างห้องของพี่แม่บ้านนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถทำเป็นห้องซักรีดได้นะครับผม มี เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าของ Samsung ตรงนี้ให้นะครับผม แล้วก็จะมีกล้องวงจรปิดรอบบ้านให้เลย แล้วก็ตรงนี้จะมีแผงควบคุมกล้องวงจรปิด แล้วก็แผงควบคุมไฟฟ้าตรงนี้ให้ครับ มีประตูเปิดออกไปบริเวณ ด้านข้างตัวบ้านด้านหลังตัวบ้านนะครับ ก็จะ จัดตกแต่งไปด้วย สวนหย่อมนะครับ ปูสนามหญ้านะครับ ปลูกต้นไม้นะครับผมบริเวณตรงนี้เราก็สามารถทำกิจกรรมร่วมกันบริเวณด้านหลังตัวบ้านตรงนี้ได้นะครับจัดปาร์ตี้ด้านหลังตัวบ้านหรือว่ารับประทานอาหารด้านหลังตัวบ้านตรงนี้ได้ครับ บ้านหลังนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำจะมีห้องนอนชั้นล่างตรงนี้ 1 ห้องครับผม ห้องนอนชั้นล่างห้องนี้นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ4 คูณ 5 เมตรโดยประมาณนะครับผม ตรงนี้ก็จะตกแต่งไปด้วยเตียงนอนนะครับผม6 ฟุตนะครับโทนสีขาวแล้วก็ โต๊ะวางของบนหัวเตียงนอนทั้งสองฝั่งเป็นโทนสีขาวเช่นกันแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ตู้เสื้อผ้านะครับโทนสีขาวเช่นกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็น ชั้นวางของแล้วก็ โต๊ะเครื่องแป้งโทนสีขาวแล้วก็กระจกเงาครับ ห้องนี้นะครับก็จะมีประตูกระจกบานสไลด์ เปิดออกไปบริเวณโซนรับประทานอาหารด้านนอกตัวบ้านแล้วก็โซนสระว่ายน้ำครับ จะมีห้องน้ำในตัว1ห้องนะครับ ห้องน้ำในตัวเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1.8 คูณ 3.5 เมตรโดยประมาณนะครับ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าของคอตโต้กระจกเงาขนาดใหญ่ครับมีปลั๊กไฟตรงนี้ให้1จุดนะครับ แล้วก็สุภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้ครับโซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกมีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ให้แล้วก็มาพร้อมกับฝักบัว rain shower ครับ รับชมชั้นล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปชมบนชั้น2กันต่อครับ บนชั้น2นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4ห้องนอน4ห้องน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอน master ก่อนครับ ห้องนอน master นะครับ บริเวณโซนห้องนอนนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ4 คูณ 9 เมตรเลยนะครับซึ่งกว้างมากๆเลยนะครับตรงนี้ เตียงนอนนะครับจะเป็นเตียงนอนขนาด6ฟุตจะเป็นเตียงนอนไม้สักนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะบนหัวเตียงนอนทั้งสองฝั่งก็จะเป็นโต๊ะไม้สักเช่นกันนะครับวางของประดับตกแต่งนะครับผมวางของใช้ต่างๆบนหัวเตียงนอนทั้งสองฝั่งตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีโซนนั่งเล่นโซนดูทีวีในห้องนอน master ตรงนี้ด้วย มีเบาะนั่งนะครับ เป็นเบาะผ้าสีครีมตรงนี้แล้วก็โซฟาหนังสีน้ำตาลตรงนี้ให้ครับ มีโต๊ะรับแขกเป็นโต๊ะกระจกครับแล้วก็ โต๊ะวางทีวีเป็นโต๊ะไม้สักเช่นกันครับผม แล้วก็ทีวีจอ LCD เป็นสมาร์ททีวีขนาดใหญ่ตรงนี้ให้ มี ประตูกระจก บานสไลด์นะครับ เปิดออกไป ระเบียงบริเวณด้านนอก ห้องนอนตรงนี้นะครับเห็นวิวสระว่ายน้ำด้านล่างตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็ต่อไปผมจะพาไปชมโซน Walk-in Closet ครับ โซน Walk-in Closet นะครับ ตรงนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ4คูณ 5.5 เมตรโดยประมาณนะครับผม ตรงนี้เป็นไอแลนด์นะครับ เอาไว้สำหรับวางของใช้ของประดับตกแต่งต่างๆ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักเก็บเครื่องประดับตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ลายไม้นะครับผม เก็บเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ชั้นวางของข้างบนนะครับผม แล้วก็ ลิ้นชักเก็บของนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น built-in ตู้เสื้อผ้านะครับ ทั้งสองฝั่งตรงนี้เช่นกันเป็น built-in ลายไม้ มีชั้นเก็บของนะครับผม แล้วก็มีโซน เก็บเสื้อผ้าตรงนี้มี ลิ้นชักเก็บของตรงนี้ให้ครับผม แล้วก็มี built-in โต๊ะเครื่องแป้งนะครับผม มาพร้อมกับกระจกเงาขนาดใหญ่ครับ ห้องนอน master นะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัวตรงนี้1ห้องครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ3คูณ4เมตรโดยประมาณนะครับผม สำหรับห้องนอน master นะครับ ก็จะมีอ่างอาบน้ำจากุชี่ตรงนี้ให้สำหรับคุณผู้หญิงครับผม แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะครับ อ่างล้างหน้าแบบ His and Her กระจกเงาขนาดใหญ่ แล้วก็มีปลั๊กไฟตรงเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าตรงนี้ให้1จุดครับ สุขภัณฑ์นะครับจะใช้ของคอตโต้แล้วก็โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกมี ตู้กระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ให้ แล้วก็มาพร้อมกับฝักบัว rain shower ครับ ต่อไปจะเป็นห้องนอนห้องที่2ของชั้นบนครับ ห้องนอนห้องที่ 2 ห้องนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ4 คูณ 5 เมตรประมาณนะครับผมทางห้องนี้นะครับทางเจ้าของไม่ได้จัดตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้นะครับอาจจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องทำงานหรือว่าห้องนอนก็ได้ครับ จะมีประตูกระจกบานสไลด์นะครับเปิดออกไปบริเวณระเบียงด้านนอกตัวบ้านนะครับเชื่อมต่อกับระเบียงของห้องนอนใหญ่ครับ จะมีห้องน้ำในตัว1ห้องเช่นกันนะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 2.5 คูณ 3.5 เมตรโดยประมาณนะครับตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าของคอตโต้นะครับกระจกเงาขนาดใหญ่มีปลั๊กไฟให้1จุดนะครับสุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้เช่นกันโซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกมีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้แล้วก็มาพร้อมกับฝักบัว rain shower ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนห้องที่3ของชั้นบนครับ ห้องนอนห้องที่3ห้องนี้นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ4 คูณ 5 เมตรโดยประมาณนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนขนาด6ฟุตนะครับโทนสีขาว แล้วก็จะมี built-in ตู้เสื้อผ้านะครับผมขนาดใหญ่ตรงนี้ให้เลยนะครับผม แล้วก็จะมี built-in โต๊ะเครื่องแป้งนะครับผมตรงนี้ให้มีปลั๊กไฟให้ตรงนี้1จุดแล้วก็กระจกเงาขนาดใหญ่ครับฝั่งตรงข้ามเตียงนอนนะครับก็จะมี ชั้นวางทีวีโทนสีขาวแล้วก็ทีวีจอ LCD เป็นสมาร์ททีวีขนาดใหญ่ตรงนี้ให้ครับ มีห้องน้ำในตัว1ห้องนะครับ ห้องน้ำในตัวจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 2.5 คูณ 3 เมตรโดยประมาณนะครับผมตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าของคอตโต้กระจกเงาขนาดใหญ่ครับแล้วก็มีปลั๊กไฟให้1จุดนะครับสุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้เช่นกันโซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกมีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้แล้วก็มาพร้อมกับฝักบัว rain shower ครับ ต่อไปจะเป็นห้องนอนห้องที่4ของชั้นบนครับ ห้องนอนห้องที่4ห้องนี้นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ4 คูณ 5 เมตรนะครับผม ก็จะจัดตกแต่งไปด้วยเตียงนอนขนาด6ฟุตนะครับโทนสีขาวแล้วก็โต๊ะบนหัวเตียงนอนทั้งสองฝั่งก็จะเป็นโทนสีขาวเช่นกันนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น built-in ชั้นวางทีวีโทนสีขาวแล้วก็ทีวีจอ LCD เป็นสมาร์ททีวีขนาดใหญ่ตรงนี้ให้ครับ มี built-in ตู้เสื้อผ้านะครับผมโทนสีน้ำตาลตรงนี้แล้วก็ built-in โต๊ะเครื่องแป้งมาพร้อมกับกระจกเงาขนาดใหญ่ตรงนี้มีปลั๊กไฟให้1จุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะครับผมมี เบาะนั่งนะครับผม สีขาวครีมตรงนี้ไว้สำหรับนั่งอ่านหนังสือบริเวณตรงนี้ได้แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวตรงนี้1ห้องครับ ห้องน้ำในตัวนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 2.5 คูณ 3 เมตรโดยประมาณนะครับผมพร้อมกับเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าของพัตโต้กระจกเงาขนาดใหญ่ครับผมมีปลั๊กไฟตรงนี้ให้1จุดเนาะ สุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้เช่นกันโซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกแล้วก็มีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ให้มาพร้อมกับฝักบัว rain shower ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้าน Pool Villa สร้างใหม่ 2 ชั้นสไตล์คลาสสิกหลังนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ใกล้สะพานนวรัฐครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากนัดชมบ้านหลังนี้นะครับติดต่อผมมาได้ตรงที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้เลย ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปรีวิวบ้านสวยๆจากทางช่อง Mac Property แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ